Hello what's up guys อยู่กับผม เจ เอ็กซ์ มังกร เอ้ย Bonball นะครับ <laughs> อยู่กับเรือ ศูนย์เจ็ดหก Type ศูนย์เจ็ดหก นะครับ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินยกพลขึ้นบกของจีนนั่นเอง เจ้าลำนี้มีข้อดีคือมีโดรนสองลำแล้วก็เครื่องบินจู่โจมด้วย เพราะฉะนั้นผมจะมาเล่นให้ดูว่าเจ้าลำนี้ ศูนย์เจ็ดหก อ่ะมันมีข้อดีอะไรบ้าง ที่ผมติดไปก็จะมีเจ้า เอ ยี่สิบสอง นะครับ เอฟ สาม แล้วก็ เอ็ม คิว ยี่สิบ Avenger จองจิ แล้วก็จัวยิงนะครับ อ่านผิดอ่านถูกขออภัย เราไปดูกันว่าความโหดของมันเนี่ยขนาดไหนนะ เราไปดูกันครับ ระหว่างนี้ใครอยากรู้ status ก็สามารถกด pause และดูคลิปได้นะครับผม เราไปดู gameplay ในแมตช์กันครับ ไปกัน <laughs> อย่าไปยอมดิโอ้พี่เดินขวาเลยพี่เดินโชว์เลย ไป เอฟ สาม ทำหน้าที่ลูก โอ้ยเขามี Assault Carrier Carrier ว่ะ เจอ bomber มาแล้วน้องพีคเจอ bomber มาแล้ว เจอ bomber มาแล้ว โอ้ย bomber พี่ทำโอ้เอเอเป็นไงล่ะเอเอฉัน ไม่แน่ใจวะมันมีออเชียนเปล่า พี่กำลังลุมยำซีวีมันอยู่ อย่างไม่หยุดยั้ง พี่บอลเอาหายแล้วคนรู้จัก <laughs> เวรกรรมจะมาตัดกำลังฉันด้วยการชวนคุย เป็นไงล่ะ ไม่มีใครสามารถทำลายมันได้เหรอ ถึงเวลาเราแล้วแหละ เฮ้ย yamato อยู่ข้างหน้ายิบหาย เดี๋ยวปล่อย ดี เอฟ ไปเคลียร์ก่อน โอ้เฮ้ยไม่นะ แอสซาวมันแตกแล้ว แต่พี่กำลังจะเจอศึกใหญ่ yamato ข้างหน้าพี่ เล่นมัน เดี๋ยวมันรอดไปได้ พี่กำลังลุมยำมันอยู่ โอเคพี่ พี่กำลังลุยอยู่ ทุกคนต้องการพี่ ยิงยับยับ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  ยับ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 บอกเลย เป็นไงล่ะ โดนพลังเอ้ยจัดการหอยหวาน เสียงไมค์ใครสะท้อน เออพี่ก็อยู่ไม่ได้ว่ะพี่ไม่ได้เอาไอ้นี่มา <laughs> พี่บอกเลยเอ้ยเดี๋ยวพี่เอา เอฟ สาม ไปยิงก็ได้ โอ้ขึ้นมาอย่างงี้มอบเถอะ จรวดเป็นล้านอ่ะ จรวดเป็นล้านนะครับ ป่ะโอ้โหเกิดตรงไหนไม่เกิด เดี๋ยวพี่รีบ spot ให้ก่อนเลยพี่ดูท่าทีแล้วพี่ไม่น่ารอด <laughs> ด่านนี้รอดยากบอกเลย แล้วศูนย์สี่ด้วย ซีวีจากซ้าย ขวาอาร์เซนอลขวาอาร์เซนอลเอาอาร์เซนอลก่อน รวยเหรอรวยเหรอรวยเหรอฮะ จัดให้อาร์เซนอล วู้ ไปชุดชุดใหญ่ไปกับพริบ วิบวับวิบวับสะดุ้งไปดิ ยิงแม่งเลย ไม่ต้องกลับภารกิจเจ้าคือจมอาร์เซนอลให้ได้ อ้าวอาร์เซนอลจมแล้ว เฮ้ย ชิปหายแล้วพี่แตกไปคำหนึ่ง player Aegis เหรอจัด Aegis หน่อย อุ้ยมันจุดพลุพอดีเลย เอจิตเหรอเอจิตเหรอเอจิตเหรอ เอจิตเอาไปกินเอจิตเอาไปกินเอจิตเอาไปกิน เอจิตไปกินเอจิตไปกินเนี่ย หัวที่ไหนอะ รู้จักทีมสปาร์ตันมาแล้ว พวกลื้อพวกรู้พวกลื้อสายเติม พวกอัวสายฟรีเว้ย ได้มาฟรีเว้ยไอดีอ่ะ <laughs> อือหือไม่โดนนะฮะเออ เอฟ สาม ไปเคลียร์เลยดิ แหมเข้าใจหลบหลังตึกด้วยนะ แม่งกดพูไอ้บ้าเอ้ย เสร็จ โอ้ น้องพริกโดนอะไรอ่ะ อะไรครับเนี่ยแก๊งเติมเงิน เอจิสกับ อาร์เซนอลชิปนี่เป็นคีปเลยฮะ มาดิครับ เฮ้ยพี่อยู่ตรงกลางอีกแล้วพี่ไปไหนดูนะซ้ายขวาซ้ายขวา ไปซ้ายดีกว่า ดิเต็ม ชิปหายแล้วพี่ยังไม่ได้สปอนเลย แต่เห็นหมดแล้วใช่ปะ เฮ้ยเจอโนวาด้วยเอาแม่งดี แมสซาซ้ายสองคู่เลยอะ ไม่กลัวเอจิสกลัวแมสซา พี่กลัวแมสซาน้องพี่พี่กลัวแมสซา โดนแล้วโดนสองลำแล้ว น้องพิกต้องเราต้องรอด เป็นไงบ้าง โอ้ เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ดหูย เอ เอ กันได้ เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด เอ เอ กันได้ มึงโดนสูตรนี้กูไปสะดุ้งเป็นไงล่ะ งงงง งงงงเจอสายนี้กูไปงง มึงเหลืออีกลำหนึ่งใช่ไหม ทำไมพี่ไม่เข้าใจพี่ไม่เห็นเอจิตวะ โอ้โหเป็นล้าน ยังไงอะยังไงอะซีวีมันก็ยังอยู่ยังไงเนี่ย เฮ้ยชิปหายแล้วมันเห็นพี่ แล้วคนที่กันพี่ไปไหนหมดวะน่ะ โอ้โหไม่น่ารอดอือเอเอดีเอกันดี เดเนียลซอยกูหน่อยสิ กูจะตายอ่ะอยู่แล้ว ช่วยกูด้วย กูจะให้กู spot ยังไงกูยังไม่รอดเลย เดเนียล ทีมกูอีกคนที่อยู่ไหนวะเนี่ย spot ซีวีแล้วเว้ยเอามัน เออ มัน spot ไม่ได้พี่ต้องตีเป็นล้าน พี่ไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้วเนี่ย โอ้กลับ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  ไม่ได้แล้วต้องฮอกูแล้วแหละ อ่ะแล้วเดเนียลเดเนียลทำอะไรเดเนียลยิงมันดิ spot ได้ขนาดนั้นแล้วมันจะรออะไรอีก ฆ่ามัน ยิงแม่งยิงโอ้โหไอ้จิ๊บไอ้จิ๊บแม่งแรงไอ้จิ๊บแม่งแรง ลืมไปไม่ใช่ yamato ธรรมดา ยิงไปเลยนี่เลยกู <laughs> ไม่ได้แล้ว เดเนียล ต้องกูจริงๆสินะไม่มีใครไปได้เลยเนี่ย ต้องต้องเคลียร์เอจีให้ได้ เอจิตล่วงแล้ว ทีวีลำเนี้ยเอาให้แตกแล้วมันได้ไหมเนี่ยเดเนียลเก็บไว้ทำมะเขือเทศแมวอะไร ไอเลมกูบางเหลือเกิน เราจะบึ้ เออนั่นแหละไม่เป็นไร พี่ช่วยมันอยู่ งงพลังแห่งการเติมเงินแพ้พลังสายฟรีว่ะเฮ้ย จะบ้าไหม งงงง แพ้ได้ไงวะมันคงแบบแพ้ได้ไงวะ แม่งเอ้ยมึงแพ้ได้ไงเนี่ยกับเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่เนี่ย กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามึงแพ้ได้ยังไง <laughs> กูก็ไม่รู้ว่ากูรอดได้ยังไง จีจี เขายอมแล้วเขายอมแล้วเกียร์เลย โอ้โหก็ไม่คิดว่าจะรอดนะฮะ โอ้โหเป็นไง โนวาก็โนวาเหอะตบดิ้นหมดอ่ะนี่ เอาเยอะเหรอ ไอ้ตีเดิมไอ้ตีเดิม ตีเดิมโอ้ผม spot ไม่ทันด้วย เอ็ม หนึ่งสองหก เอ็ม หนึ่งสองหกขวาเป็นล้านเดี๋ยวผมหลบก่อนนะ หนึ่งสองหกก่อนหนึ่งสองหกก่อน แตกไหมพี่สวยอย่างนี้เราสวยอย่างนี้เราเล่นได้เรื่อยๆเลยพี่แม่งแพ้ทางเราแล้วเนี่ยเราว่าพวกนี้เนี่ย ผม spot ไม่ได้ผม spot ไม่ได้แตกหมดเลย เดี๋ยวฮอ spot ให้ สายสายเคลียร์ได้ป่ะสายมีหลุดลำหนึ่ง bomber มา bomber มา โอ้โห bomber ตก <laughs> โดนเลเซอร์ไป สายสายเอจีสายโอ้ยแมสซักกลางน้ำมึงหิวมึงหิว แตกแตกผมแตกปล่อยเครื่องบินแล้ว โอ้ยผมว่ามันเอาไอ้นี่มายิงผมแน่เลย เอส เอ็ม หก อ่ะ ผมกำลังเล่นแมสซาขวา มันไม่เห็นผม โอ้ยแม่ง จะแตกแล้วจะแตกแล้ว Save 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 หลบหลังหินไว้ก่อนพี่ขอจัดการ เจ้าแมสซาลำนี้ก่อน แมสซามันจะแตกแล้วอ่ะเสียดาย เก็บเก็บสวย มันไม่เห็นทีวีผมเว้ยแปลว่าผม stealth เหรอวะ Save save ได้ไหมเดี๋ยวกำลังเคลียร์ทีวีให้ ทีวีโผล่หูทีวีโดนทีวีโดน ทีวีเจ็บ ยับยับทีวียับยับมากแรงมากผมมาตอนเนี้ย โคตรแรง สวย เป็นล้านดิหู โนว่าโนว่าบอกกูมาเจออะไรสองรอบติดเนี่ย <laughs> ขอโทษนะครับ ผมมาจบให้ครับ สวยครับ เอาเฮลิคอปเตอร์ไปโจมตีสักลำดีกว่า เอ้ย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 พี่แฮมพี่แฮมอยู่ก่อนพี่แฮมผม spot ก่อน พี่เพิ่งไป ใจเย็นพี่ มัน low มัน low อ่ะมัน low แน่พี่เติมเลือดก่อนกันนะครับ นั่นไงนั่นไงนั่นไง ไว้อยู่ซ้ายหมดเลยนะ โอ้โคตรแรง โอ้เครื่องบินแม่งช้า อุ้ยแตกเลย โคตรแรงเดี๋ยวผม เอฟ สาม ไปเก็บ พลิกแตกยัง เปลี่ยนเรือ <laughs> เอาไรเดอร์ป่ะบางไม่บางไรเดอร์อะ เล็มเล่นมันผมกำลัง spot ผมกำลัง spot พี่โอถอยมา มันเจ็บมันเจ็บ โอ้โหนี่มันเลเซอร์เลยแล้วตาบอดตากูบอดตากูบอด สวย มันยังไม่แตกเหรอ พี่โยรอนะครับเดี๋ยวผมกำลังไปพี่ เหลือเลือดเยอะไหมน้องพิก แปดหมื่นชุดหนึ่งน่าจะพอดีแหละแต่ประเด็นเนี่ย คือแม่งอยู่คู่กันไง โอ้โหมึงไอ้ห่าเอ้ยกูทำอะไรไม่ได้เลย หมดยังวะน่ะยังไม่หมดอีกเหรอ พี่ไม่มีอะไรไปเคลียร์พี่พี่หลบมาก่อนพี่บี เอ้ยพี่โอ เอาไงกับมัน เอาไงทีวีโหลดนานมาก เล็งรอพี่เลยเหรอ ไอ้นี่ไอ้นี่เลือดเท่าไหร่แล้ว แมสซา แต่แล้วเหรอ พี่ยิงยิงแมสซาได้ไหมครับ ไม่แตกอ่ะ ไม่แตกแล้วผมไม่เห็นด้วย พี่ถอยมาก่อน พี่ไม่เห็นอะไรมันเลยอ่ะ ไม่มีแล้วพี่หมดเกลี้ยง ข้างหน้าพี่เลย โอ้แย่แล้วทำไมเป็นอย่างนี้วะทีมได้เปรียบนะเนี่ย ไม่นะ พี่โย ทำไมพี่โยไปเร็ววะพี่โย โอ้โหมึงนี่แมสซามึงรอดตลอดเลยนะแม่ย้อย โอ้โหกูก็สู้ขัดใจแล้วเหมือนกันอือหือ บอกเลยถ้ากูเป็นศูนย์สี่มึงแตกไปแล้ว ไอ้เลมเอ้ยเอาเรือจองโจไปเก็บเถอะจริงๆ ไม่พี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 ่ยิงเลยพี่ยิงรอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห กะวินเลยดิ แม่งแมสซา เอาแมสซาก่อนนะพี่แมสซาลำไหนก็ได้ ขวาสุดขวาสุด baby baby ขวาสุดเรื่อยๆครับ ไม่ต้องเอาซีวีนะไม่ต้องเอาซีวีซีวีทีหลัง ซีวีไม่แรงเท่าแมสซา ถ้าฆ่ามันไม่ได้นี่จบเลยนะ ตาผมแล้วผมจะได้รับทันบนแล้วฝากพี่ๆด้วยนะครับ สายหลุดลำหนึ่งสายหลุดลำหนึ่ง สายเจ็บมากบอกเลยโคตรเจ็บ มันทำอะไรผมไม่ได้เว้ยผมกัน เอ็ก ห้า เอ็ด ได้ชิบหาย มึงรู้จักกูน้อยไปแล้ว กูได้สูตรมาใหม่ไม่บอกใครด้วยไงงกปะ ยิงยิงสปอร์ตแล้วสวย ผมอยู่ได้ผมอยู่ได้โอ้โหงงดิปาร์ตี้แมสซา โดนปาร์ตี้มั่วซั่วไป <laughs> ปาร์ตี้แมสซาโดนปาร์ตี้มั่วซั่ว แมสซาแมสซายังไงแมสซา <laughs> จีจ้า ตำนงตำนานก็ตบเละหมด เป็นยังไงบ้างครับผม gameplay ในเกมแม่งอย่างตึงนะฮะตึงชิบหายเลยโอ้โหผมมาโคตรมันเลยจริงๆมีแพ้มีชนะสะสมกันไปนะฮะแต่ต่างคนต่างเหลี่ยมใส่กันมันจริงๆครับโอ้อยากให้เพื่อนๆได้ลองโอเคแล้วพบกันใหม่ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะฮะ Super Thanks Super Sticker สามารถกดได้นะครับถ้าใครรัก Bonball ไปแล้วฮะทุกคนโชคดีเจ็บปืนครับผมสวัสดีครับ